สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้อยากจะบอกว่าจะมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับสายวินสาย EX สำหรับแก๊งมือใหม่และมือเก่า ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการรับงานนะครับว่าจะมีงานมากงานน้อย ก็อยู่ที่องค์ประกอบของพื้นที่ด้วยนะครับ ไม่ว่า จะเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีแดง พื้นที่สุ่มเสี่ยงสำหรับสายวินนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ฟังแล้วกันนะครับว่าจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่ผมไป ใน 1 วันดีกว่านะครับว่า เราได้ไปไหนบ้างแล้วก็ มีรายได้ที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าระดับ 1,000 บวกลบนี่ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วสำหรับประมาณ เลิกประมาณบ่ายๆนะครับ ไม่ต้องวิ่งทั้งวัน ก็อยากจะบอกว่าพื้นที่ที่ผมไปเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะยังพอมี การทำรายได้ที่ดีอยู่แล้วกันนะครับ ไม่ได้ว่าจะดีมากนะครับ ก็ถือว่า พอเป็นเงินเก็บได้ พอมีเหลือเก็บกลับไปแล้วกันนะครับสำหรับพื้นที่แรกเลยแล้วกัน ที่ผมจะบอกในหัวข้อแรกก็คือ เราวิ่งอยู่ในบ้านของเราก่อนให้ดีก่อนแล้วกันนะครับ ว่าพื้นที่ที่เราถนัดพื้นที่ที่เราไปแล้วเราสบายใจรู้เส้นทางชำนาญเส้นทางนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า เอาเป็นว่าพื้นที่ของผมเลยดีกว่า ที่ผมวิ่ง บ่อยๆ แล้ววิ่งประจำแล้วได้งาน ประจำดีกว่า <laughs> ไม่ได้บ่อยบางวันก็เงียบก็มีเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะบอกไปก็คือพื้นที่แรกเลยครับ ก็คือเส้นเสนาลาดปลาเค้าเอาเป็นว่าเส้นลาดปลาเค้า ตั้งแต่ซอย1ไล่ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซอย1สี่แยกวังหินถึงเดอะแจ๊สโลตัส ถึง แถวแถววัด ลาดพร้าว ก็มีงานอยู่นะครับสำหรับสายวินก่อนนะครับ เพื่อนๆสำหรับสายวินช่วงเช้ามีตั้งแต่ตี 5:30เป็นต้นไปนะครับเป็นต้นไปครับตี 5:30ไปจนถึง ประมาณ9โมงนี่ก็ยังมีอยู่สำหรับ ช่วงเช้าเก็บได้ประมาณสัก 200-300 ก็โอเคแล้วนะครับ งานละ ส่วนใหญ่เขาจะไป BTS งานละประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ50 กว่าบาทก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆเก็บได้ อยากจะบอกว่าวิ่งออกจากซอยไป BTS ประมาณนี้จะได้เงินดีกว่านะครับ ดีกว่าเก็บเข้ามา เพราะว่าเก็บเข้ามาอย่าไปหวังเลยครับว่าคนจะเข้าจากปากทางเข้ามาในซอยนะครับ เราต้องวิ่งจากในซอยออกไปก่อน ก็คือเส้นลาดปลาเค้าที่ผมวิ่งเพื่อนๆที่ผ่านมา แถวนี้ลองมาวิ่งดูได้ หรือเพื่อนๆที่อยากจะมาลองวิ่งเลย ก็ลองมาวิ่งได้เลยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ว่าพื้นที่นี้จะดี แต่ก็อยากจะบอกให้ฟังแล้วกันว่ามันยังพอมีงานอยู่ แล้วก็ ไม่ได้บอกว่า มันดีซะทุกทีไปก็ยังมี พื้นที่ที่มันมีบอร์ดจุดบอร์ดบ้างนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้า ไปทับพื้นที่หรือเส้นทางใดที่เพื่อนๆพี่ๆวิ่งกันอยู่นะครับแต่ มาแล้วยังพอมีงานก็ยังจะอยากจะบอกยังจะอยากแนะนำให้เพื่อนๆ ให้สร้างรายได้แล้วกันนะครับเพื่อเป็น ช่วยๆกันในการหารายได้นะครับบางคนไปอยู่ที่พื้นที่ที่ไม่มีงานเลยก็ทำให้ รู้สึกท้อรู้สึกไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีกำลังใจในการทำงานเพราะว่ารายได้ที่กลับมามันค่อนข้างน้อยก็อยากจะบอกว่าลองมาวิ่งในพื้นที่นี้ดูนะครับอ่ะไปถึงหัวข้อที่2นะครับ พหลโยธิน32 ก็คือปากซอยจะเป็นปากซอย 32/1 เป็นร้านเจ๊อ้วนร้านเจ๊อ้วนตรงนี้ก็คืออยากจะบอกว่า วิ่งจากร้านเจ๊อ้วนเข้ามาในซอยเสนา จะมีคอนโด มีบ้านเรือนเยอะแยะมากมายนะครับ จะเป็นมียูคอนโดก็มีนะครับก็ เข้าวิ่งเข้ามาได้จนถึงสี่แยกวังหินเลยนะครับ มีงานแน่นอนสำหรับสายวินนะครับสายวินช่วงเช้าจนถึง 10 โมงดีกว่าหลัง 10 โมงไปแล้วจะไม่มีแล้วเพราะคนออกไปทำงานกันหมดแล้วนะครับ อ่ะช่วงต่อไปก็คือเสนานิคม1นะครับ เสนานิคม1เนี่ยมันเป็นอะไรค่อนข้างที่เป็นชุมชนค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆก็ลองมาจอดดูได้นะเพื่อนๆที่ไม่รู้จักเส้นทางก็ลอง search ใน Google Map นะครับว่าเสนานิคม1วังหิน ลาดปลาเค้าอยู่ตรงช่วงไหนถ้าเพื่อนๆที่อยู่พื้นที่โซนตามต่างจังหวัด หรือโซนนนท์โซนอะไรก็ลองวิ่งเข้ามาได้โซนรังสิตสะพานใหม่ก็วิ่งเข้ามาได้นะครับถือว่าไม่ไกลมากสำหรับในการ มา แลกกับน้ำมันเพื่อที่จะมาหารายได้ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้คือชุมชนเยอะแล้วก็คนออกไปทำงานเยอะอยู่ในเส้นของ เลียบ รถไฟฟ้านะครับผม มาถึง ต่อไปนะครับงานระดับ เงินก้อนๆดีกว่าเงินก้อนๆเงินก้อนๆก็คืองาน EX งาน EX ที่ผมวิ่งประจำก็คือจะมีตั้งแต่ซอย เสนานิคม1เนี่ยนะครับเสนานิคม1นี่คือ ระดับ เขาเรียกว่าระดับที่มีการเรียกงานสูงแล้วกันนะครับเสนานิคม1มานั่งรอกันได้เลยครับเข้าจากเสนานิคม1มาจนถึงก่อนถึงสี่แยกวังหินประมาณ300 เมตรเพื่อนๆจอดรอแถวนี้มันจะมีงาน EX อยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านเบเกอรี่นะครับซึ่งผมไม่ขอบอกแล้วกันนะครับกลัวเพื่อนๆจะไปนั่งรอกลัวจะไป กลายเป็นการแย่งงานกันอะไรกันเอาเป็นว่าอยู่ก่อนถึงสี่แยกวังหินถ้าเข้ามาจากทางเสนาปากซอยนะครับก็คือปากซอย BTS เข้ามาในซอยเสนาก่อนถึงแยกวังหินประมาณ300 เมตรมีร้านเบเกอรี่อยู่ร้านหนึ่งอยู่ในซอย ประมาณนี้ดีกว่ามีงานแน่นอนยังไงก็ต้องโดนส่วนใหญ่ถ้าอยากได้เงินก้อนเขาจะเรียกไปส่งไกลๆระดับ100บวกๆนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็ ไปวิ่งงานหางานที่อื่นดูหรือจะวิ่งกลับมาวนมารับที่เดิมก็ได้นะครับในส่วนที่2ก็คือ สี่แยกสะพานควายนะครับสี่แยกสะพานควายซึ่ง ตรงนี้เรียกว่าอาคารสำนักงาน แล้วก็บริษัทห้างร้านเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้อง ทำใจนิดนึงอาจจะต้องขึ้นตึกไปรับงาน EX งาน Express นะครับเพราะว่า งานเยอะจริงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องขึ้นตึกไปรับไปส่งด้วยนะครับก็อยากจะบอกว่าก็ลองดูแล้วกันนะครับลองมาวิ่งดูสี่แยกสะพานควายไปจนถึงอนุสาวรีย์ทั้งเส้นนะครับมีงานรับประกัน แล้วก็ในส่วนที่จะเป็นงานวินก็ยังรับได้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายวินสาย EX สาย Express ก็สี่แยกสะพานควายจะมีคอนโดอยู่คอนโดหนึ่ง ก็ไม่ขอ ออกชื่อแล้วกันนะครับก็ไปเฝ้าได้หน้าคอนโดตรงเซเว่นสี่แยกสะพานควายลองไปดูนะครับมีงานแล้วก็ อยากจะบอกตรง ลืมบอกอีกอย่างนึงนะครับก็คือสี่แยก เมเจอร์ SCB ไปจนถึงรัชดาเพื่อนๆก็ไปจอดได้นะครับอันนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะครับคือเป็นมีข้อพิพาทของระหว่างวินกับแก๊ปอยู่ <laughs> ก็ลองเสี่ยงดูได้แต่ว่ามีงานแน่นอนก็อย่าไปรับหน้าวินก็ ออกมาห่างๆหน่อยละกันนะครับสำหรับซอยโซนรัชดาขึ้นไปจนถึงพระราม 9ไปถึงพระราม 9ก็มีงานซึ่ง พื้นที่เหล่านี้ผมจะวิ่งประจำผมจะวิ่งเข้าวิ่งออก คือถ้าไม่มีงานสมมุติว่าวิ่งไปพระราม 9ถ้าไม่มีงานก็ต้องวิ่งกลับมารับงานที่รัชดาไม่ว่าจะเป็น EX หรือวินนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ สามารถทำงาน แล้วก็วิ่งกลับมารับงานมารองานได้นะครับเดี๋ยว พื้นที่ต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ ของพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยนะว่าจะมีงานมีมากมีน้อยก็ขอ ที่ผมไล่มาก็คือทำตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับก็ไล่ขึ้นไปเลยตั้งแต่โซนเสนาไปจนถึงพระราม 9สะพานควาย ก็ลองมาวิ่งดูได้ เพื่อนๆ search ตามที่ผมบอกชื่อได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยู่ไม่ใช่อยู่โซนนี้นะครับหรือโซนอื่นๆอยากจะลองเข้ามาวิ่งในเมือง เขาเรียกว่าเกือบชานเมืองแล้วออกเข้าไปในเมือง มันก็ยังพอมีงานนะครับ ก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งในช่วงนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงก็ขอให้เตรียม แก้วน้ำแล้วก็พวกยาดมยาหม่องกันไว้ให้ดีนะเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ขอให้ พักผ่อนเยอะๆในการวิ่งงานนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจริง ก็ทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียได้ง่ายนะครับช่วงเช้าไม่เท่าไหร่ถ้าหลังจาก 11 โมง 10 โมงไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะไม่ว่าจะเป็นงานแบกของหรืองานวินก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ก็พื้นที่ที่ผมวิ่งประจำผมก็จะมาบอกให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับอยากจะบอกว่า พอมีงานผมก็จะได้ วันหนึ่งก็ประมาณ 800-900 บวกลบนะครับจนถึง 1,000 กว่าบาทก็มีเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับแล้วกันนะครับว่า เมื่อวานผมได้เท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้ผมได้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางในการหารายได้แล้วกันนะครับเพราะอยากจะ บอก ให้ทุกคน มีรายได้ไม่ได้ว่าเป็น guideline ไม่ได้ว่าเป็นชี้โพงให้กระรอกถือว่าช่วยๆกันในการ หาอาชีพให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับในการหารายได้เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีการพูดก็เยอะแยะมากมายไปหน่อยอาจจะเพื่อนๆอาจจะรำคาญก็ อาจจะฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวมีคลิปใหม่คลิปหน้า มาแนะนำอะไรหรือมาบอก guideline อะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้ตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวมีคลิปหน้าก็จะมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ